ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ มาอีกแล้ว มื้อนี้ก็มีแนวมานำเสนอ มื้อนี้สิมานำเสนออ่าสูตรปลาเงินปลาทองพี่น้อง มีผู้เฮ็ดมีผู้ถืกบ่น้อครับ เข้าซ้อนๆเลยครับ เข้าสองงวดซ้อนๆเลย ตั้งแต่เฮ็ดมาเนาะ แต่ว่าอย่าประมาทครับ บางอย่างนี่เป็นตัวกลับ งวดก่อนๆก็เป็นตัวตรงอยู่ แต่ว่างวดที่แล้วนี่เป็นตัวกลับ เป็นสี่เป็นสองสี่เลขออกสี่สองครับ เลขก็บ่หลายคู่พี่น้อง คันมันเข้ามันแม่นอีหลีมันก็น่าลงทุนเดะบัดนี้มันก็บ่ได้บนล่างแหมพี่น้อง มันมีแต่ล่างอย่างเดียว มันก็เป็นตาน่าเสี่ยงโชคอยู่เดะน่าลงทุนอยู่เดะแล้วมื้อนี้ผู้ใดเห็นคลิป ผู้ใดได้เอาสูตรไปเฮ็ด คือสิถูกถูกทั่วหน้าครับ แต่ว่าบางคนยังเฮ็ดบ่เป็น เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งอีกครับ สิมีตัวเด่นตัวใดถูกใจบ่พิจารณาเอาเด้อครับ จับคู่แล้วมันก็ได้แค่สี่หางครับ ล่างอย่างเดียว เดี๋ยวสิพาเฮ็ด เดี๋ยวสิพาเอาสถิติเก่าให้เบิ่งพร้อม มันเป็นตาน่าเสี่ยงน่าลงทุนส่ำใด มันก็บ่แน่บ่นอนนะครับ แต่ว่าคันกันบนกันล่างเนี่ยหนักบนหนักหนักล่าง เบาทั้งบนกันไว้ก็ได้ กันกันเหนียว หนักล่าง ซื้อข้างบนก็น้อยๆพี่น้องก็ได้ หามันฉลับอีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่พลาด ตัวเด่นก็บ่พลาด ค่อนข้างแม่นอยู่เดะพี่น้อง งวดก่อนนั่นก็เด่น ก่อนหน้านั้นอีก งวดที่ออกหนึ่งสี่ก็เด่นหนึ่ง จับคู่หนึ่งสี่ เข้าเต็มๆพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็ สิพามาเฮ็ดอีก เดี๋ยวเฮ็ดไอ้ สูตรนี้ให้เบิ่งแล้ว วันนี้คลิปต่อไปก็เป็นหวย เอฟ ซี ทางบ้าน หวย เอฟ ซี ทางบ้าน เข้าครับ จับคู่นี่ เข้า ของเพิ่นก็เข้า เอาหลายๆสูตรมาเปรียบเทียบกันก็ได้ บางอย่างนี่โอ้เสียดายพี่น้อง หวยคำนวณหวยตารางเข้า แต่ว่า มาจับคู่แล้วมันหลายหางแล้วก็ตัดออก ตัดว่าตัดถูกตัว มันออกพี่น้องไปเน้นเน้นมันบ่ถูกตัวเน้น ก็เลยไปซื้อติดไว้ก็เลยก็ได้แหน่อยู่ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายก็ มานำเสนอ สูตรปลาเงินปลาทอง เดี๋ยวสิ พาไปเบิ่ง กับกล้องหน้าให้ไปเบิ่งจะๆว่ามันเข้า อีหลีบ่ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ได้เบิ่งแล้วได้เฮ็ดแล้วก็ ฟ้าวไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ อุดหนุนรัฐบาล หามันแม่นหามันใช้อีหลีก็ ก็สิพอได้ถูก นำเขาก็สิได้ลอตเตอรี่ เน้นล่าง มันมีโอกาสสูงพี่น้อง เลขสี่คู่หนึ่งพี่น้อง ไปกลับก็แค่ เท่าใดแปด เท่านั้นล่ะ ถ้าบ่มัก ไปตัดออก แต่ว่าใจบ่อยากให้ตัดดอกคันตัดก็สิถูกตัวตัดนั่นล่ะ เนาะ ก็ สิพาไป เฮ็ด สูตร ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ เราไปเบิ่ง ครับนี่ล่ะ สองงวดซ้อนๆพี่น้อง เห็นบ่เนาะเห็นอยู่หรอกเนาะ เห็นบ่งวดวันที่หนึ่ง สิงหา เข้า มีสามมีสี่มีห้า ตามนี้แหละครับเนี่ย เด่น เด่นหนึ่ง จับคู่กับมี หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เข้าที่หนึ่งสี่ครับพี่น้อง ค่อนข้างแม่นอยู่นี่พี่น้อง งวดสิบหก งวด มาเมื่อกี้นี่ครับ เด่นสอง จับคู่ สองสี่สองห้า สองหนึ่งสองหก มานี่เลขออก สี่สองครับ เป็นตัวกลับ ก็ถือว่าเข่าอยู่ครับ เป็นตัวกลับ เดี๋ยวงวดนี้ สิพามาเฮ็ดสดๆร้อนๆเด้อพี่น้อง พามาเฮ็ดสดๆร้อนๆ แป๊บหนึ่ง มาเฮ็ดสดๆร้อนๆกันเลยครับ เดี๋ยวเตรียมปากกาสมุดจักเบิดกันพี่น้อง เห็นบ่เนาะกล้องนี่เนาะ แป๊บหนึ่ง ปรับกล้องจักหน่อยกัน ส่งต่ำ อ่า เป็นจั่งใดพี่น้องส่งสิโอเคบ่ อันนี้วันงวดนี้วันที่ วันที่หนึ่งนี่เนาะ ที่หนึ่ง เก้า หกห้า อ่า โอ้ยสอเมจิกก็บ่ออกละ สูตรป่าเงินป่าทองเนาะ ตั้งชื่อ สอเมจิกก็สิเบิดแล้วพี่น้อง บัดนี้สิมา เฮ็ด เฮ็ดก็บ่ยากดอกครับจุดจึ๊บ จึ๊บไว้ แล้วก็มาจุดข้างล่าง เฮ็ดเพื่อความสวยงามซื่อๆดอกพี่น้อง แล้วก็ฉีด หวังว่างวดนี้คือสิบ่พลาดเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้หวังว่าคือสิเข้าเต็มๆ โยงจั่งใดก็ได้เพราะมันเป็นรูปเป็นร่างพี่น้อง บ่ได้ซีเรียส เดี๋ยวตี ตารางจักแป๊บหนึ่ง ความสวยงามเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว บาดนี้ เฮากะ มาเปิดตำรา อันนี้ เลขออกวางยานี่ ออก สี่สองเนาะพี่น้อง เฮาก็เอาสองน่ะมาตั้ง โอ้เขียนตัวปลากลับหัวพี่น้อง เอาบ่เป็นหยัง เอาสองก็เข้าใจคือเก่าล่ะพี่น้อง สามแต่ว่าอย่าอย่าอย่าปีนตัวเลข เข้าใจอยู่ดอก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เห็นบ่พี่น้อง ปากกาไฟหมดหมึกละ วันนี้มันเด่นหยังเด่นศูนย์ เด่นศูนย์ก็จับคู่ จับคู่มีหยังแน่ครับเอา เด่นศูนย์เนาะเอาก็เอาศูนย์มาตั้งปึ๊บ ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์สอง เออแน่ โทษที่โทษที่ศูนย์สองนะพี่น้องเด้อ โอ้มือนี่ ศูนย์สองเด้อ มันเลยเขียนได้ศูนย์สามซ้ำกันแล้วมันสิออกศูนย์สามอีบีพี่น้อง นี่ล่ะได้ซ้ำนี่ล่ะ จับให้ซ้ำนี่ คือบ่ชัดแต่ผู้ ปากกาเบิดหมึกพี่น้อง หาผู้เฮ็ดบ่เป็นก็เลยมานำเสนอ ก็สิเฮ็ดให้ทุกรอบล่ะครับคันมันเข้า เพื่อผู้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ค่อนข้างสิแม่นอยู่เด้พี่น้องมันเป็นเลขบ่หลายหางพร้อม แล้วมันก็เป็นเลขล่างพร้อมเนาะ เอา ถามว่ามักตัวใดก็มักนี่แหละ ศูนย์สองศูนย์สาม เลขสามหางหนึ่ง ศูนย์สี่ก็บ่ได้จับโอ้ ศูนย์สี่อีกหางหนึ่งพี่น้อง เนี่ย เอา เบิ่งเอาแคปเอาพี่น้อง มักนำบ่ คิดว่างวดนี้คือสิมาอยู่ ส่วนมากมันสิเข้าตัวหน้านี่ครับ เนี่ย มันสิเข้าตัวนี้กับตัวนี้ กับตัวนี้ ส่วนมาก เนี่ย มันสิออกจั่งซี้จั่งซี้เบิ่งสิเอา สิเอาของเก่ามาทวนนะพี่น้องเด้อโทษที มันออกจั่งใดที่แบบ แป๊บนึง มันมี เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ มันสิออกอยู่จั่งซี้ อันนี้ก็คือกัน ออกจั่งซี้ บ่ออกจั่งซี้ก็ออกจั่งซี้ มาทางนี้บ่ใครออกครับ หรือมันสิมาออกงวดนี้ก็บ่จัก เห็นบ่ มาทางนี้ก็บ่ค่อยออก สิบห้าบ่ออก สองหกก็บ่ออก มันมาออกสองสี่สองสองสี่ หนึ่งสามก็บ่ออกไปออกหนึ่ง หนึ่งสี่ เอา กลับคืนไปเบิ่งหม้องเก่าครับ อืม พอบ่กลับหัวทางนี้ เขียน แคปเอาพี่น้อง ตัวชอบ ตัวชอบ มักนำบ่ มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้อง การลงทุนมีความเสี่ยง พิจารณาดีๆ เอา สุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง มีโชค มีชัย ร่ำร่ำรวยๆ สู่ผู้สู่คน หมดหนี้หมดสินเด้อครับ สวัสดีครับ